เอาละครับ ตอนนี้ผมเปิดเกมมานะครับ ผมเจอไอ้ตุ่นนะครับ มีอาการคลั่งครับผม เดินคอตกเลยครับผม เหมือนคนขาดรักเลย โอ้โห ดู <laughs> ไม่เคยเจออาการฮาๆอย่างนี้มาก่อนเลยว่ะ โอ้โห ดูมันเดินดิ มันเดินท่านั้นได้ไงวะ ชนครับ ชนครับ ชนแล้วก็มีอาการเลี้ยว ผมไม่ได้เปิด Wandering ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตุ่นมันเป็นอะไรของมันนะครับ ตอนนี้ เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห น่าสงสารว่ะ สงสัยไม่มีใครรัก เอามา ขึ้นมา มาตุ่นมา บับเข้าให้ โอเค เรียบร้อย ปลอดภัยแล้วตุ่น โอ้โห ไอเหยิน ไอเหยินอลังการมากๆ โอ้โห เท่สัสๆ ไม่น่าเชื่อเลย มันขึ้นไปอยู่บนนั้นทำไมเนี่ย โอเคครับผม สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันในเกม ARK นะครับ เหมือนเดิม สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะไปจับจระเข้นะครับ สายพันธุ์อัลฟานะครับผม ซึ่งก็มีน้องๆขอกันมามากมายเลย วันนี้ก็จะจัดทำให้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกับเอเลน่าก่อนครับ สำหรับใครที่มาดูช่องผมนะครับ อาจจะแสบตาในความอลังการของกราฟิกนิดหน่อยนะ โอเค ตอนนี้เอเลน่าก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ไอ้ตาน้อย <laughs> โอ้โห มึงยื่นหัวออกมาได้ไง ดูดีๆ เหมือนกับว่าไอ้พวกที่เขาเอาหัวมดไปแขวนไว้ที่กำแพงเลยเนี่ย ถ้ามันไม่ขยับอ่ะ มันดันขยับไง ด้านบนก็จะมีหัวกอริลลาครับ น่ากลัวเลย แล้วทำไมนิวล็อกมันอยู่ท่านี้อะ เราออกไม่ได้เลยมั้งเนี่ย ออกได้อยู่ครับ นิวล็อกไม่ได้ passive เหรอ น่าจะ นิวล็อกก็ passive แล้วนี่หว่า ทำไมมาอยู่ท่านี้โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูไดโนเสาร์ด้านล่างก่อนแล้วกัน ตอนนี้ที่มีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวจาก part ที่แล้วนะครับ ไอ้ลิงไฟนะครับผม นี่เลยครับ ลิงไฟอยู่นี่ครับ ยืนโดดเด่นตระหง่านอยู่นี่เลยครับ ก็ที่ตัวมันนะครับ เวลาอยู่ตอนกลางคืนจะมีแสงออร่าด้วยครับ ตามขนสีแดงๆ ตัวนี้ก็จะเจิดจรัสครับ ฉายแสงอลังการมากๆ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้ แสงแดดส่องตา ตอนนี้ก็เพิ่งเช้าไง เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เจอไอเคแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์อัลฟานะครับผม ที่เราสามารถจับได้ สังเกตให้ดีนะครับ ตัวมันต้องไม่มีแสงออร่านะ ถ้ามีแสงออร่าแสดงว่าเป็น Prime นะครับผม Prime จะจับไม่ได้ครับ ตัวนี้เลเวล ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ โอเค นิวล็อกพร้อม ลุย เจอนิวล็อกครับผม บับเข้าไปบับเข้าไปบับเข้าไป เป็นไงเพื่อนเป็นไง หลับไหมหลับไหม ล่วงแล้ว โอ้โหนิวล็อกโคตรโหดเลยว่ะ ทำไมอัลฟาจระเข้มันอ่อนขนาดนี้วะเนี่ย น่าจะเป็นอัลฟาที่อ่อนที่สุดแล้วครับ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ ฮะจะเอาเหรอ บับเข้าไป กระจุย นิวล็อกนี่เป็นสายสายแข็งเลยนะครับตัวนี้ ไว้จับไดโนเสาร์พันโหดโดยเฉพาะ ค่าสลบมันต้องน้อยมากๆแน่เลยครับโอ้โหลงรัวๆเลยครับเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่น ค่าสลบแค่หมื่นเก้าเองครับโอ้โห ไม่รู้มันเป็นอัลฟาชนิดไหน กระจอกมากๆเลยครับผมใช้หอกพิษแทงสองทีก็สลบแล้วครับ แล้วก็ไอ้ส่วนหอกพิษนะครับค่าสลบมากมายมหาศาลนะครับขอบอกเลยว่าถ้าเรามี damage หนึ่งพัน เนี่ยค่าสลบจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับสังเกตดูที่ผมไปแทงไดโนเสาร์มานะดีกว่า สามสิบซีซี มากมายครับไม่มี mod ตัวไหนสู้หอกตัวนี้ได้แล้วครับ taming ก็ไม่ลดด้วย แต่ว่าเราต้องยั้งมือให้ทันนะครับมันอยู่ที่เทคนิค ถ้าเราแทงไปแบบว่ามันสลบเนี่ยเราต้องปล่อยครับถ้าเราไปแทงซ้ำไม่ว่าจะปืนหรืออะไรมันก็ลดอยู่แล้วไงโอเค อันดับต่อไปนะครับใส่ยาขวดสีเขียวนะครับ ฝาม่วงอ่ายาตัวนี้ชื่อ Sedative Narcotic นะครับตัวนี้จะทำให้ไดโนเสาร์ค่าหิวเหลือศูนย์นะครับอ่าใส่เข้าไปเลยครับไม่ต้องรอให้เสียเวลาตามด้วยเนื้อน่อง จัดไป เป็นไงเพื่อนเป็นไง ขึ้นรัวๆครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วโอ้โหโคตรง่ายเลยมันง่ายเกินอ่ะ เมื่อกี้ผมกัดเกินไปหนึ่งทีด้วยครับ taming มันก็เลยลด ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายได้ขนาดนี้ไง ที่ขี่มันไปไหนแล้ววะเนี่ย ผมว่าผมทำที่ขี่ไว้ มาแล้วนะสงสัยผมจะลืมเพราะว่าเมื่อกี้ผมย้ายของไงจากที่เราไปตีพวกบอสมามันได้หัวกะโหลกมาเต็มเลย สงสัยมันติดมาด้วยโอเค ใส่ที่ขี่กันเลย ขี้เกียจเอานิวล็อกไปเก็บมากมายครับตอนนี้ ไอ้เคเราก็หน้าตาสวยงามนะครับผมสวยมากๆเลยทีเดียว โอ้โห ทำอะไรเนี่ย อ๋อมันกินซากดีโลครับ เมื่อกี้มีดีโลมาป่วนตัวหนึ่ง สวยงามทีเดียวครับสังเกตดูที่ลวดลายได้เลยครับเท่มากๆแต่ว่ามันก็มีหลายสีนะสีขาวสีอะไรก็มีครับสำหรับอัลฟาจระเข้แต่ว่าผมชอบสีตัวเนี้ยมากที่สุดเลย อยู่ในเกณฑ์โหด โอเคเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมขอเอานิวล็อกไปเก็บก่อนดีกว่าครับแล้วเราค่อยมาเวลกันนะเอาละครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับแต่สภาพจระเข้ผมไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ <laughs> ดูหางตรงนี้ครับคดงอ โอเคเดี๋ยวเราตั้งชื่อมันกันเลยดีกว่าครับชื่อของมันก็คือราเชนนะครับผมตัวนี้ นี่เลยครับ ชื่อลาเชน จะได้เท่ๆครับ ดูโหดโหดหน่อย ก็ระหว่างที่ผมกลับมาบ้านนะครับ ก็ ฆ่าไปหลายตัวเลยทีเดียว อันนี้คือค่า stat เดิมๆนะครับ มีเลือด แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า stamina หกพันเจ็ดสิบห้า damage แปดร้อยสิบเก้า speed หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม อันนี้คือเดิมๆเลยครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งนั้น มาดูกันว่าโหดขนาดไหน กัดเต่าก่อนเลย ช้าพอๆกัน มาเลยเพื่อนมาเลย เวลามันเข้าด้านข้างเรากัดมันไม่โดนนะข้อเสียแล้วครับ ต้องหมุนหัวไปกัด นี่แหละที่ผมไม่ค่อยชอบไอ้เข้ครับ กัดโดนยากมากๆ ผมยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เรากัดโดนมันหรือเปล่าเนี่ย มันไม่มีเลือดออกเลยเหรอ โดนไหมเนี่ย ไอ้เข้มันกัดไม่โดนมันนี่หว่า โอ้โห อะไรวะ สามเขาดูดิ ปรับเข้าไป นี่ถ้ากัดโดนมันต้องมีเลือดออกอย่างนี้ แสดงว่ากัดเต่าไม่โดน โอ้โห ทำไมมันกระจอกอย่างนี้วะ ข้อเสียของมันคือการโจมตีมันแคบครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมาย ไอ้เต่านี่จะเอาไงวะ จะเอาไงวะ สู้กันซึ่งซึ่งหน้าดิ เฮ้ย อย่าเข้าข้างดิ มาดิ มา แม่งโคตรอึดเลย เออ อันนี้โดนแน่นอน ชัดเจน นี่โดนแน่นอนครับ เลือดออกแล้วครับ บับเข้าไป เรียบร้อย กระจุย โอ้โห พาราเซอร์มา มาเลยเพื่อน อุ้ยกัดพาราเซอร์โคตรแรงเลยว่ะ พาราเซอร์เลยไม่เท่าไหร่เนี่ย มาเลย มาเลย ต่างคนต่างหมุนหัวยาก บับเขาให้ มัมกัดมัน ฆ่ามัน เร็วลาเชน ลุยลาเชน มันหนีแล้วบับเข้าไป กัดตูด โอ้โหเรียบร้อย ตายอนาถเลยฮักคิ คือค่าพลังมาเดิมๆ ไม่ต้องอัพก็โหดอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ กิก้าสุดยอด กิก้าอัลฟานี่โหดสุดๆครับ damage ไม่เท่าไหร่ แต่แรงมหาศาลมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพค่าพลังให้จระเข้เราดีกว่าจะได้โหดๆ ตอนนี้นะครับ ขอ speed แบบมหาศาลเลย ผมต้องการให้มันไวแบบสุดๆ speed เอาไปที่ ห้าร้อย เลยครับ โอเค speed ตอนนี้ ห้าร้อยสอง แล้วนะครับ แล้วก็ damage ครับผม damage ขอที่ ห้าหมื่น ก่อนครับ แล้วก็น้ำหนัก สองพัน เลือด เลือดเอาไว้ที่ ห้าแสน ครับตัวนี้ โอเค ที่เหลือก็จะอัด damage ไปเลยนะครับ มาดูกันว่าจะได้ damage เท่าไหร่ ไป หนึ่งแสนแล้วครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่ประมาณแสนเก้าถ้าเลเวลตันอะแต่อาจจะไม่ถึงก็ได้ไม่แน่ครับ ตอนนี้ speed สุดๆครับผม โอ้ยจระเข้ อุ้ยเมื่อกี้เกือบบินครับ พอดีผมกดกัดก่อนไม่งั้นบินไปแล้วครับ กัด raptor ไม่โดนว่ะชนแม่งเลย เราชนได้ครับ ปรับเข้าไป ปรับเข้าไปเรียบร้อย ไอเคตัวนี้มีความสามารถพิเศษนะครับ สามารถวิ่งชนต้นไม้แล้วก็ต้นไม้หักได้เลย เมื่อกี้ผมก็บุกป่าเมซอนมา สบายๆครับ ผมว่ามันน่าจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือบินได้นะเดี๋ยวลองดูกันดีกว่าว่ามันจะบินได้หรือเปล่าตอนเนี้ย เรามาหาจุดที่จะทำให้มันบินได้ก่อนดีกว่าเฮ้ยแต่ลงน้ำช้าว่ะ ทำไมมันลงน้ำช้าจังวะ ลงน้ำช้ามากๆเลยครับไม่เหมือนวิ่งบนบก วิ่งบนบกโคตรไว มีเนินไหมมีเนินให้เราบินไหม ตรงนี้ไม่มีเนินว่ะ ต้องไปตรงอื่นเลยอะบินไม่ได้กัดเลยกัดเลย สไปโนมาเพื่อนมา มันไม่เหมือนสายพันธุ์ปกติถ้าเป็นสายพันธุ์ปกติถ้า up speed มากเท่าไหร่ยิ่งว่ายน้ำไวครับปรับเข้าไป ไอ้นี้ช่วงปากของเราจะเหมือนสไปโนเลยนะกัดมันเรียบร้อยเรียบร้อยมาเราโหดกว่าเราแรงกว่าเฮ้ยด้านนี้อยู่หลายตัวเลย กัดมัน เร็ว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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ว มับเรียบร้อยโอ้ กัดทีเดียวแม่งตายหมดเลยใครอยู่รัศมีด้านหน้าตายหมด ปรับเข้าไปกระจุย ไม่รู้เหมือนกันว่าศึกท้ายคลิปมันจะสู้กับตัวอะไรได้บ้างเพราะว่าตอนนี้ วงการเลี้ยวมันกว้างมากๆครับ พอๆกับ รถพ่วงแบบว่ารถพ่วงอ่ะไอ้เคตัวเนี้ย ไม่ต่างอะไรจากรถพ่วงเลย ติดหินด้วยครับผมข้อเสียมากมาย ฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมด โอ้โหลาเชนช้าว่ะ ผมมีความรู้สึกว่าผมเหนื่อยไงไม่รู้เล่นตัวเนี้ย วิ่งผ่านลิงลิงก็เกือบตายแล้วเมื่อกี้ร้องโอ้ยเลย โอ้โห จะกัดแกลิมิมัสบนบนหัวสามรอบกว่าจะกัดได้ ปรับเข้าไป ความโหดผมว่าน้อยแล้วตอนนี้เอาความฮาไว้ก่อนเดี๋ยว <laughs> แม่ง กว่าจะเลี้ยวไปกัดใครได้วนแล้ววนอีก วิ่งชนแม่งเลยชนมัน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 ให้หมด ลุยไป บินตรงนี้บินตรงนี้ ลาเชนบินให้โลกรู้ว่าเราบินได้ บินไปอย่าโอ้ยดูหางว้า โอ้ยกูไม่ขำกว่านี้แล้ว โอ้โห ไม่เคยเจออะไรที่ฮาเท่ากับไอ้เคตัวนี้เลยว่ะ แม่ง หางมันสุดๆโคตรสมส่วนเลยหางมันรอบนี้อีกรอบนี้ เมื่อกี้ผมว่าผมตาฝาดหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลยลาเชน <laughs> หางจุกตูดนี่ไง นี่แหละครับอาการที่เขาเรียกว่าหางจุกตูดปับ โอ้โห สุดยอดว่ะ เป็นไงบ้างเนี่ยค่าพลังตอนนี้เลเวลละตันแล้วนะครับ ตัวอะไรการ์ตูนอยู่ก็ไม่รู้คาโน่ก็เข้ามา มาเลยมาเลยกระจุย คอมปี้นี่แค่วิ่งผ่านก็ตายแล้วครับไม่ต้องกัด ขอแค่วิ่งผ่านอย่างเดียวคอมปี้ตายเลยแมงป่องอะ ไม่แรงเท่าไหร่ครับ วิ่งผ่านมันวิ่งผ่านมันวิ่งชนได้อยู่ครับกระเด็นเลยแต่ไม่ตาย โอ้โหอึดว่ะอึดว่ะ เอาไงเอาไง มัมเข้าไป แตกแม่งเลยมัมตาย ตายไหมเรียบร้อย ไอหมู วงการโจมตีแคบมากๆครับ อยู่ใต้ปากก็ไม่โดนด้วย กัดได้แต่ด้านหน้าอย่างเดียว ใครขวางใครขวางอย่าขวาง กดชิปรัวๆตายเลยครับลูกพาราซอ แต่ว่าสามเขาใช้ไม่ได้ผล ใช้ได้กับพวกพาราซอดิโลคอมปี้ได้อยู่วิ่งผ่านก็ตายแล้วครับ โอเค แต่ผมว่าหางมันไม่สมส่วนนะ หางมันผิดปกติมากๆเลย บับเข้าไปกระจุย สู้บนบกตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่เดี๋ยวเราลงไปลุยในน้ำดีกว่าครับ เอาละครับผมตอนนี้เลเวลของซาโก้เราก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเลือด ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันยี่สิบเก้า นะครับ damage นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า speed ห้าร้อยสอง stamina หกพัน นะครับผมโอเคไปลุยใต้ทะเลกันเลยครับ ตัวนี้เวลามันลงใต้ทะเลมันจะบังคับยากนิดนึงครับเพราะว่า มันไม่สามารถ ดิ่งหน้าลงไปได้ไง ใต้ท้องทะเลได้ข่าวว่ามีตัวที่โหดที่สุดก็คือโมซาซอใช่ไหม เข้ามาเลย แต่ว่าตอนนี้โมซาซอไม่ใช่ตัวที่โหดที่สุดนะครับตัวที่โหดที่สุดตอนนี้ก็คืออัลฟาฉลาม เฮ้ยเมกาฉลามโหดมากๆอัลฟาแค่พื้นๆแต่เมกานี่โหดสุดๆสามารถกัดโดนคนขี่ได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดา มามาปรับเข้าไปกระจุยกระจุยเรียบร้อย เฮ้ยมีแสงมีแสงอะไรเมกาฉลามครับชิบหายแล้ว กัดโดนคนขี่เต็มๆปรับเข้าไปเรียบร้อยตาย เลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวลหมื่นหกเลยเหรอโอ้โห เมกาฉลามตัวเมื่อกี้เลเวลหมื่นหกเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวเก่าอะที่เราเจอสองตัวจาก part ที่ผมเอา ไอ้อะไรอะโอวีแรปเตอร์ลงมา ผมฆ่าไปตัวเดียวไง มันมีทั้งหมดสองตัวครับ เฮ้ยตอนนี้เรามีอาการแทรกซ้อนอะไรวะ น่าจะโดนจากไออัลฟาฉลามมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ ไอเคเราโดนนี่หว่าเฮ้ย โดนจากตัวอะไรอะ ลักษณะอาการมันคล้ายๆกับโดนแมงป่องทะเลเลยว่ะแต่ไม่ใช่ ปรับเข้าไปลุยลาเชนลุย ลาเชนฆ่ามันให้หมด ฆ่ามัน บนบกไม่มันว่ะแต่ว่าลาเชนเวลาลงมาใต้น้ำนี่มัน ผมว่าตอนนี้ผมมาเล่นใต้น้ำผมรู้สึกว่ามันกว่าบนบกเพราะว่าศัตรูใต้น้ำเยอะมากๆครับ มากมายก่ายกองแต่ตอนนี้คือผมออกไม่ได้ ไอปลาแองเลอร์นี่มันปิดตูดนะครับกัดก็ไม่โดนออกก็ไม่ได้รวยแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหแม่งไกลเกินว่ะกัดไม่โดน ปรับเข้าไปปรับเข้าไปตัวอะไรเนี่ย เลสซี่นี่หว่ากัดมันกัดมันกระจุย ให้เนื้อปลามาเพียบเลยครับ มาดิมาดิ มาดิยังไงเราก็ต้องออกจากตรงนี้ให้ได้โอเคออกได้แล้วครับ กว่าจะออกมาได้ เหนื่อยเลย แต่ไม่สามารถที่จะเลี้ยวหัวไปกัดมันโดนครับกัดยาก ตอนนี้นะครับเลือดเราลงไปหลักแสนนะครับผม คือจะบอกว่าไดโนเสาร์ของสายพันธุ์โอเวอร์ฮอลอ่ะเรามีเลือดมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งลงมาก มีเลือดหลักล้านก็เสียหลักแสนมีเลือดหลักแสนก็จะเสียหลักหมื่นนะครับอุ้ยปลาหัวหินเพียบเลย เยอะแยะมากมาย ไอตัวนี้จริงๆผมเคยกัดไปรอบนึงแล้วนะครับแต่มีน้องๆร้องขอให้มาจับใหม่อยู่หูยเนสซี่เลเวลเป็นหมื่นเลย อุ้ยทำไมปลาเยอะจังวะด้านบนนี่โคตรเยอะเลย สุดๆกัดมาลาเชนลาเชนลุย โคตรสะใจอะลงมาได้น้ำอะโอ้โหแม่งอลังการว่ะ สู้มันสู้มัน ฆ่ามันเอาให้ตายหมดอุ้ยแม่งปลาหัวหินนี่กัดแรงว่ะ น่าจะเสียเลือดอีกหนึ่งแสนแล้วมั้งเนี่ยบับเข้าไป เราเพ่นดีกว่าไหม ตอนนี้เราเริ่มมีอาการสาหัสแล้ว stamina เราจะหมดแล้วครับต้องขึ้นบนด่วนแล้วครับก่อนที่จะว่ายน้ำไม่ไหว ขึ้นบกก่อน เร็ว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  มาโผล่ไหนแล้วเนี่ย โอเคใกล้ๆเกาะคาโน่พอดีเลย ขี่รัวๆเลยครับพอขึ้นมา กว่าจะรีเลือดได้โอเคไปราเชนลุยบุก ราเชนนี่ต้องสู้กับตัวใหญ่ๆอย่างเดียวมีลูกทีเล็กด้วยนี่หว่าน่าจะเป็นลูกมั้งเนี่ยตัวเนี้ยตัวเล็กๆเนี่ยใช่ป่ะปรับเข้าไปอ๋อไม่ใช่ลูกว่ะเป็นตัวพ่อเลยเลเวล เก้าพันเจ็ดร้อย นกนี่เรากัดไม่โดนอยู่แล้วไม่ต้องไปกัดเลยกัดไม่ถึง มาราเชนแตกคาโน่แม่งเลยบับเข้าไป กระจุย เฮ้ยทำไมวันนี้ศัตรูน้อยอย่างวะเนี่ย เอาสวยแล้วสวยแล้วกัดแมงป่องไม่โดน แรปเตอร์แรปเตอร์เร็ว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 ราเชนบับเข้าไป โอ้โหราเชนนี่บังคับไม่ค่อยมันเลยว่ะ มันยังไงอะมันมีข้อข้อเสียเยอะคือเราจะกัดอะไรเรากัดไม่ค่อยโดนไง ปรับเข้าไป ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเร็ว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 ปรับ กัดมัน เอ้ยเรียบร้อยพอได้อยู่พอได้อยู่ บังคับยากนิดนึงแต่โอเค นี่แรปเตอร์กระจุยทีเล็กมีสองตัว อุ้ยเขียวเขียวโอ้โหอีเขียว โอ้โคตรเขียวเลยกัดมันเละ ทางด้านนู้นต่อเลยหมุนหัวหมุนหัว หมุนหัวโคตรยากเลยครับบอกเลยลอยลอยลอยพอลอยทีหางบิดทุกทีเลย แต่อยู่ในน้ำมันทำมาช้าเกินไม่งั้นมันกว่านี้ น่าจะทำให้ว่ายน้ำไวๆหน่อย ฆ่ามันเลยคาโน่ตัวเนี้ย ฆ่ามันเลยเรียบร้อยหมื่นห้าร้อย สบายสบาย มี airdrop ด้วยไม่เอาแต่ว่าลงไปดูก็ได้เดี๋ยวเผื่อน้องๆเขาอยากดู ดูว่ามีอะไรกันเอามันยังลงมาไม่ถึงทีเลยครับผม รอไปก่อน ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เฮ้ยไอ้เคหัวหายไปอยู่ในดินโอ้ยแม่งหัวมุดทรายอยู่ เข้าไปได้ไงวะ สุดยอดจริงราเชนเรา มึงนี่มันจะฮาไปไหนวะเนี่ยออกแนวฮามากกว่าโหดเนี่ยตัวเนี้ย มามามาครบรอบพอดีเลยปรับเข้าไปตัวสุดท้ายโอเคเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับแมตช์แรกครับอัลฟาคาโน่เลเวลหนึ่งหมื่นครับจำนวนหนึ่งตัวครับผมสู้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยไอ้เคเรามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ลองดู ลองดูก็ได้ ปรับเข้าไปแลกกัน คนทีไหมคนทีไหมมาสู้กันแบบลูกผู้ชายเฮ้ยอย่าอ้อมข้างดิอย่าอ้อมข้างดิโอ้โหเอาเปรียบ เอาเปรียบดีกว่าโอ้ย ชนมันชนมันชนมัน ตอนนี้มันอ้อมข้างครับผมกัดไม่โดน กัดไม่โดนเพื่อนซึ่งซึ่งหน้าสิวะเลือดมันออกที่หลังแล้วครับ เราน่าจะสู้ได้อยู่แต่กัดนานหน่อย บับเข้าไป ราเชนรัวๆเลยรัวๆเลย กัดแรงๆเลยดิเฮ้ยโอ้โหกัดเบามากๆเลยราเชนเรา เร็วๆ กัดมันเรียบร้อยอุ้ย ไม่มีวี่แววว่าเลือดออกแต่อยู่ดีๆก็ตายเลยนะครับ โอเคไปแมตช์ที่สองเลยครับเอาละครับแล้วนี่ก็คือแมตช์ที่สองนะครับบัตรมาเธอร์เลเวล หนึ่งพัน ครับจำนวนหนึ่งตัวครับผมบัตรมาเธอร์ตัวนี้เป็นบัตรมาเธอร์ของแท้เลยนะครับรับรองว่าโหด แน่นอน เป็นบัตรมาเธอร์บอสเลยครับตัวที่มัน summon มานี่ก็โหดแบบมหากาฬ รับรองได้เลยว่าไม่ธรรมดา ลูกน้องที่เรียกมานี่เลเวล สี่พัน เลยนะครับทุกตัว ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะเลือดมากมายมหาศาลขนาดไหนแต่รับรองว่ามันตายยากแน่นอน มาเลยมาเลยมาเลย จัดการมันจัดการมันลาเชน โอ้โห น่าจะตายยากแบบสุดๆมีน้องๆบอกว่าอยากจะให้ไดโนเสาร์ผมลุยเองครับอ่ะลุยไป กูลงแล้วอ่ะมึงลุยเลย ลุยฆ่ามันเคจะอยู่ว่างๆทำไมอ่ะ ปรับช่วยดิลงลงแล้วก็ช่วยยิงดิ ไม่อยากอยู่ว่างๆอยู่ว่างๆไม่มาลาเชนกัดมันกัดมันลุยปรับเข้าไปปืนพังเลย ดีมากลาเชนดีมาก สดๆสังเกตดูมีไฟลุกด้วยนะครับที่ตัวของลูกของมันอ่ะโอ้โห ช่วยยิงมาช่วยยิงช่วยยิง บัตรมาเธอร์เลเวลพันนี่เลือดน่าจะเป็นร้อยล้านอ่ะผมว่า อันนี้ผมลองเรียกมาดูนะครับผม เรียบร้อยครับตายแล้วครับเรียบร้อยไอ้เค จริงๆผมไม่ต้องออกโรงก็ได้ครับแต่ว่าเสียเวลาไง ลูกสมุนมันยังอยู่โอ้ยเสียงหิมะ ดังสนั่น มาสิวะ ฆ่ามาเร็วๆฆ่ามาเร็วๆ ไอ้ตัวข้างๆนี่สงสัย ราเชนเรากัดไม่โดนแน่เลย กัดมันกัดมันราเชนอีกตัวนึงอะอยู่ใต้พุงมึงอะแม่งกัดไม่โดน โอ้โห มึงกัดมันไม่โดนมาช่วยมาช่วยมาปรับเขาให้ปรับเขาให้โดนใครวะโดนราเชนนี่หว่า หนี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 เร็ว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  ไปวนหน่อยไปวนหน่อย ราเชนแม่งอ่อน ปรับเข้าไปเรียบร้อยกระจุยโอเคไปแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับอัลฟาเล็กครับเลเวล หนึ่งหมื่น ครับปะทะอัลฟาไอเคนะครับผม มาดูกันใครจะเป็นผู้ชนะ กัดไปรัวๆรัวๆลาเชนรัวๆ มีวนมีวนเข้ามาเข้ามาเข้ามาซึ่งซึ่งหน้าเลยวะโอ้โห มันมีอาการโยกหลบด้วยครับผม น่าจะนานแน่นอนศึกนี้ นั่นใช่รอยถลอกเลือดหรือเปล่าในที่คอมันอะเฮ้ยเหมือนจะใช่ว่ะ แสดงว่าไอเคเรากัดแรงใช้ได้ครับไม่ธรรมดา กัดรัวๆรัวๆเร็วเร็ว เราชนะแน่นอนครับ ดูเหมือนว่าฟันของไอเคเราจะทำให้ทีเล็ก เสียเลือดลงเรื่อยๆด้วยนะครับ อาจจะเป็นแบบว่า ยิ่งเลือดมากยิ่งเสียมากไม่แน่ใจนะผมเดาเอาครับผม กัดไปรัวๆเร็วเลือดออกแล้ว อีกไม่นานมันต้องตาย น่าจะตายง่ายกว่าบัตรมาเธอร์อีกนะเนี่ย บัตรมาเธอร์นี่ขอบอกเลยว่าเป็นตัวที่เลือดเยอะมากๆแต่ว่ามันไม่ได้โหดอะไรนะ เลือดมากอย่างเดียวครับผม damage เบากัดไปรัวๆเร็วๆเร็วเร็วใกล้ตายแล้วครับ ฆ่ามัน โอ้โหมันอึดว่ะ อึดใช้ได้เลยว่ะ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ลาเชเร็วๆ โอ้โหเหนียว เลือดเราตอนนี้ลงไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราสู้ได้อยู่แล้วดูจากเลือดของมันที่ออกแล้วเราสู้ได้สบาย บูฟเรียบร้อยโอ้โห ไม่เท่าไหร่ ฆ่าได้แบบสบายๆโอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับปับโอ้ยลาเชนยังไม่เลิกเหรอลาเชนไปแล้ววะ